สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ทำน้ำพริกอ่องนะคะ เจียวหอมเจียวกระเทียมก่อนค่ะ เจียวหอมกระเทียมได้ที่แล้วเราก็เอาหมูลงนะคะ โอ้ตาย แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ปรุงเครื่องเสร็จเรียบร้อย เราใส่พริก ใส่พริกแกงกับพริกป่นรวมกันนะคะ แล้วเราก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำพริกอ่อง น่ากินไหมคะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ